สวัสดีทุกท่านนะฮะขอต้อนรับทุกท่านนำมาสู่รายการ The SaM Etnews อยู่กับโนอาอีกครั้งหนึ่งนะฮะคุณผู้ชม คุณผู้ชมฮะตอนนี้เราได้รับเกียรตินะฮะมาถ่ายเบื้องหลังของกองมิสแกรนด์สุพรรณบุรี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะวันนี้นะฮะเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเจาะลึกเบื้องหลังของผู้ของสาวงามผู้ชิงชัยกันนะฮะว่าปีนี้กองมิสแกรนด์สุพรรณบุรีนะฮะ สองพันยี่สิบสี่ มีการเตรียมพร้อมอย่างไรบ้าง คุณผู้ชมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาตามโนอามาเลยฮะมาเลย
อย่าปือตาเยอะ
มาเลยค่ะมาเลย สวัสดีค่ะคุณ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สาวงามท่านแรกของเรานะแนะนำชื่อคุณผู้ชมทางบ้านก่อน
สวัสดีค่ะพลอยนัทนะคะณัฐสวงศิรินันกุลนะคะมิสแกรนด์ดอนเจดีนะคะ
อ่าวันนี้นะฮะเราเตรียมพร้อมอย่างไรบ้างนะฮะที่จะมีการเก็บตัวชิงชัยกันในเดือนหน้าเนี่ย
ตื่นเต้น
เออ
พูดเลยว่าแบบตื่นเต้นมากต้องมาอยู่กับทุกคนแบบหลายๆคนอะไรเงี้ยดีใจมากแล้วก็ตื่นเต้นมากบวกกับที่ดีใจสุดๆเลยก็คือแบบได้มาอยู่กับแม่กอบแม่จอยใช่เหตุผลเลยที่แบบมาลงมาลงสุพรรณเนี่ยทีมดี
อ่า
production ดีน่ารัก
วันนี้คุณได้หมายเลข
เลขหนึ่งเลขหนึ่ง เอ็มจีเอสพีศูนย์หนึ่งดอนเจดีค่ะ
อำเภออะไรฮะคุณฮะ ดอนเจดีอ่ะขอกำลังใจคุณผู้ชมทางบ้านโดยเฉพาะดอนเจดีส่งกำลังใจให้เราก่อนในการเก็บตัวเดือนหน้านี้ครับคุณ
ได้ค่ะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะคะ เอ็ม จี เอส พี ศูนย์หนึ่ง นะคะพลอยนัทณัฐสวงศิรินันกุลมิสแกรนด์ดอนเจดีค่ะ
อู้ เรียบร้อยขอบคุณมากค่ะขอประสบความสำเร็จให้คุณผู้ชมให้อีกท่านหนึ่งเลยมานี้เลยสวัสดีค่ะแนะนำชื่อคุณผู้ชมทางบ้านก่อนนะคุณ
สวัสดีค่ะ พีช เอลิชาแสงโชติหมายเลข สิบสอง มิสแกรนด์ด่านช้าง
ว้าวปีนี้เป็นยังไงบ้างคุณมีการเตรียมพร้อมอย่างไรบ้าง
ก็เตรียมทุกอย่างเลยค่ะ ทั้งความมั่นใจเรื่อง performance การพูดทุกอย่างคือพีชพร้อมมาก พร้อมกับการมาแกรนด์มาก เพราะว่าตั้งใจมุ่งมั่น อยากได้มงทองค่ะ บอกตรงๆ
อืมอ้าวนะฮะขอกำลังใจคุณผู้ชมทางบ้านวันนี้คุณได้หมายเลขอะไรครับคุณฮะ
หมายเลข สิบสองค่ะ
หมายเลขสิบสองอำเภอ
ด่านช้างค่ะ
ด่านช้างอ่ะขอกำลังใจชาวด่านช้างก่อนเร็ว
ค่ะ ก็ขอกำลังใจจากชาวสุพรรณนะคะ โดยเฉพาะอำเภอด่านช้างนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้พีชนะคะ โปรโมทอำเภอด่านช้างให้ไกลให้ดังทั่วประเทศเลยค่ะ ว่าเราก็มีเขื่อนกระเสียวไปเที่ยวนะคะ
อ่าน้องพีขอบคุณมากเลยค่ะ
เออ
คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราไปบุกท่านอื่นต่อเลยฮะมาเลยมาเลยฮะมาเลยมาเลยฮะ ว้าวนะสาวงามคนนี้เลยสาวสวยของเราสวัสดีค่ะ อ่ามาตรงนี้เลยค่ะคุณอ่าแนะนำชื่อคุณผู้ชมทางบ้านก่อนนะคุณนะ
ค่ะ ชื่อน้ำฝนปริยนันท์ศรีสิริรังสิมากุลนะคะ เอ็ม จี เอส พี ศูนย์เจ็ด Miss Grand สามชุกค่ะ
เตรียมพร้อมอย่างไรบ้างนะฮะเดือนหน้าจะมีการเก็บตัวชิงใจแล้วคุณ
ใช่ค่ะ ช่วงนี้ก็เดินเต็มที่มากค่ะ เรียนเดินทุกวันเลยค่ะจากปกติเรียนแค่
เออ
สาม วันต่ออาทิตย์ ใช่ทุกวันนี้ก็เรียนทุกวันเลย
อืม ได้เลยอ่ะขอกำลังใจคุณผู้ชมทางบ้านโดยเฉพาะพี่น้องสุพรรณให้ส่งกำลังใจเราก่อนวันนี้
ค่ะ ค่ะยัง ค่ะ ยังไงก็ขอฝากน้ำฝนคนนี้ไว้เป็นเลือดสุพรรณด้วยนะคะ
ได้เลยขอบคุณมากเลยค่ะขอประสบความสำเร็จคุณผู้ชมฮะตามโนอามาอีกท่านเลยอ่ะคุณฮะมาเลยมาเลยคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมอยู่กับเบื้องหลังของกองประกวดมิสแกรนด์สุพรรณบุรี สองพันยี่สิบสาม นะฮะนี่เลยศูนย์ห้าอีกท่านหนึ่งสวัสดี
สวัสดีค่ะ อุ้ยตาหนูได้ข้างเดียวเอง
ได้เลยไม่เป็นไรคุณคุณเป็นยังไงอ่ะแนะนำชื่อคุณผู้ชมทางบ้านก่อนแล้ว
อ่า ตะวันนัทนิยานะคะ เอ็ม จี เอส พี ศูนย์ห้า ค่ะ เมืองสุพรรณบุรีค่ะ
อ่าเตรียมพร้อมอย่างไรบ้างอะนะฮะเดือนหน้าจะมีการเก็บตัวแล้ว
อ๋อเดือนหน้า ชุดพร้อมแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้ว
speed เป็นยังไงฮะ
speech เอ่อยังติดขัดอยู่นิดหน่อยค่ะ
อ่า
เพราะว่าข้อมูลเยอะมากค่ะ
ได้เลยอ่ะขอกำลังใจคุณผู้ชมทางบ้านส่งกำลังใจให้เราก่อนศูนย์ห้า
เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ศูนย์ห้า ค่ะ
ได้เลยขอบคุณมากเลยค่ะคุณผู้ชมฮะนี่คือแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะไปบุกต่อเลยนะอ่าสาวงามท่านนี้มาเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแนะนำชื่อคุณผู้ชมทางบ้านก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ นิ้งนะคะ มิสแกรนด์เมืองสุพรรณบุรีค่ะ หมายเลขสิบห้าค่ะ
อ่าเดือนหน้าก็จะมีการเก็บตัวชิงชัยและคุณเตรียมพร้อมอย่างไรบ้าง
เตรียมพร้อมเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ก็เข้าฟิตเนสค่ะ แล้วก็เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ และที่สำคัญเตรียมใจไว้แล้วค่ะพร้อมเป็นนางงามดนชัยเรียบร้อยแล้วค่ะ
เอ อ ว้าวนั่นปีนี้จะมีในเรื่องของอา business มาเกี่ยวข้องด้วยในเรื่องของการไลฟ์สดขายสินค้าคุณเตรียมพร้อมอย่างไรบ้างครับคุณ
เอ่อนิ้งคิดว่าก็เป็นผลดีค่ะ แล้วก็เตรียมพร้อมยังไงก็แอบปักหมุดตะกร้าไว้เรียบร้อยแล้วค่ะใน
อืม
TikTok
อ่า
ค่ะ ก็ฝากเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้นิ้งแล้วก็สาวงามทุกๆคนด้วยนะคะ
ได้เลยอ่ะขอกำลังใจคุณผู้ชมทางบ้านให้ส่งกำลังใจให้นิ้งก่อนปีนี้
ค่ะก็ ฝากเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้นิ้งด้วยนะคะ ก็ต้อนรับการกลับมาของนิ้งด้วยนะคะ รอดูนะคะ เชียร์มันแน่นอนค่ะ มิสแกรนด์สุพรรณบุรี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
หมายเลข
หมายเลขสิบห้าค่ะ
ขอบคุณหมายเลขสิบห้าค่ะคุณผู้ชมฮะนี่คือแค่บางส่วนเท่านั้นนะฮะอ่ะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปตูท่านอื่นต่อเลยมาเลยอ่ะเราได้รับเกียรตินะฮะจากกองประกวดมิสแกรนด์สุพรรณบุรี สองพันยี่สิบสี่ ในการเก็บบรรยากาศเบื้องหลังให้คุณผู้ชมทางบ้านได้รับชมก่อนใครเลยว้าวสวยงามมากเลยน้องปิมของเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าแนะนำชื่อคุณผู้ชมทางบ้านก่อนเลยอ่ะขึ้นไปก้าวหนึ่งอ่า
สวัสดีค่ะ ปิมค่ะ นันทพร คิตเสน มิสแกรนด์สองพี่น้องค่ะ
อ่าเตรียมพร้อมอย่างไรบ้างนะฮะเดือนหน้ามีการเก็บตัวแล้วคุณ
อ่าเตรียมพร้อมแบบอย่างดีเลยนะคะ ในเรื่องการเดินนะคะ เรื่องการตอบคำถาม แล้วก็การเข้ากองค่ะอ่าสุพรรณบุรีก็คือทำการบ้านแบบแน่นมากอ่าสถานที่ที่ไปก็คือส่วนมากจะเป็นวัดเนาะ
อืม
เราก็ต้องแบบว่าเตรียมความพร้อมในเรื่องชุดอะไรอย่างเงี้ยให้สวยปังมีแสง
ได้เลยอ่ะขอกำลังใจคุณผู้ชมทางบ้านนะฮะส่งกำลังใจให้เราก่อนน้องเปรมหมายเลขศูนย์หก
ค่ะ ยังไงอ่าฝากเป็นกำลังใจให้ปิมด้วยนะคะ เอ็ม จี เอส พี ศูนย์หก ค่ะ นันทพร คิตเสน มิสแกรนด์สองพี่น้อง
ว้าวอ่ะขอประสบความสำเร็จในการเก็บตัวนะขอให้เอามงใหญ่กลับมาให้ได้นะฮะขอบคุณน้องเปรมมากค่ะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าช่วงนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย